ธรรมชาตินี่ไม่มีมนุษย์ธรรมชาติก็สามารถอยู่ได้แต่มนุษย์เนี่ยไม่มีธรรมชาติไม่มีต้นไม้อยู่ไม่ได้เพราะต้นไม้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของ สัตว์ มนุษย์ ทุกอย่างที่มีชีวิตในโลกนี่อาศัยธรรมชาติหรืออาศัยต้นไม้ มี หลายชีวิตสัตว์ชีวิตที่นี้มาจากธรรมชาติก็คือต้นไม้ว่าต้นไม้เป็นสิ่งทุกอย่างนะถ้าไม่มีก็เหมือนกับ เหมือนกับเป็นสุสานอ่ะเคยต้นไม้ไม่ใช่แค่ แค่ได้แค่ ร่มเย็นอย่างเดียวครับต้นไม้เคยแหล่งของน้ำของความสดชื่นเป็นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของของของเรานะครับดังนั้นถ้าไม่มีต้นไม้ก็เหมือนเหมือนเค้กไม่มีไม่แต่งหน้าครับมันอยู่ไม่ได้กินก็ไม่อร่อยนะครับ เอ่อผมว่าลองลองไปปลูกต้นไม้จริงๆแล้วตัวผมเองก็ก็ต้องยอมรับเลยนะตอนตั้งแต่มีชีวิตมาถึงอายุสี่สิบผมไม่ได้ผูกพันกับต้นไม้เลยหลังจากผมไปเริ่มปลูกต้นไม้ ก็ผูกพันกับต้นไม้มากขึ้นจนวันหนึ่งผมเพาะต้นไม้ขึ้นมาเอง แล้วก็ปลูกเอง เดี๋ยวนี้กลับไปถึงชลบุรีหรือไปถึงบ้านเนี่ย รถจอดปุ๊บก่อนที่จะเข้าบ้านผมจะไปดูต้นไม้ก่อนเพราะมันเป็นการผูกพันถ้าเราปลูกเองเพาะเองดูแลแล้วเราจะดูเหมือนลูกเราอะโตขึ้นเรื่อยๆเราจะผูกพันไม่เคย ความรักอะมันมาจากความใกล้ชิดแก่ทุ่มเท ลองทุ่มเทกับต้นไม้นะเสียสละเสียเวลาแล้วเราจะเกิดความรักเราจะดูแล นะรักษาไม่งั้นเคยถ้าเราไม่สามารถจะปลูกต้นไม้เราไม่มีเวลาไม่มีทุนที่จะไปปลูกต้นไม้ไม่มีที่จะปลูกต้นไม้ ก็ช่วยรักษาต้นไม้พยายามดูแลรักษาหลีกเลี่ยงในการตัดต้นไม้ที่สุดแต่เพราะต้นไม้จริงๆแล้วบางคนเวลาสร้างตึกก็ไม่เข้าใจก็ตัดต้นไม้ทิ้งไปเลย ต้นไม้อยู่ก่อนเราเป็นสิบเป็นร้อยปีไม่งั้นบางที เราหลีกเลี่ยงพยายามนิดนึงกับการเราจะได้ประโยชน์จากต้นไม้ ผมว่ามันอยู่ที่เราพยายามเรารักแล้วบอกถ้าเรารักมันมีวิธีที่จะหลีกเลี่ยงที่จะรักษาหรือหรือป้องกันต้นไม้ได้ จริงๆเราต้องยอมรับแล้วว่าถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆเราจะไปอังกฤษไปสิงคโปร์ก็ตามไปมาเลเซียไปเวียดนามหลายประเทศเลยเราจะเห็นเลยว่าซ้ายขวาทั้งหมดเคยต้นไม้ทุกคนรักต้นไม้ยิ่งกว่าทรัพย์สินของตัวเองต้นไม้ก็ถือว่าเป็นเป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าเป็นวิวเป็นนอกจากให้ออกซิเจนเรามันเป็นส่วน รวมของทุกๆคนยังขอให้ทุกคนรักหวงนะครับแล้วเราก็จะ ดูแลสิ่งเหล่านั้น เอ่อเวลาผ่านไปแล้วต้นไม้เนี่ยมันกลับคืนมาไม่ได้เราต้องใช้เวลาอีกนานเลยต้นไม้มีเงินซื้อมาใหญ่ๆมาขูดแล้วมาฝักมาปลูกเข้าไปมันก็อยู่ไม่ได้นะครับมันก็ไม่แข็งแรงว่าจะตายได้แต่ต้นไม้ต้นหนึ่งถ้ามันมีอายุสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีเนี่ยขอให้ทุกคนเสมอว่ามันมันเคยมีชีวิตนะเราควรจะรักษาเราควรจะหลีกเลี่ยงหลบแล้วก็รักษาดูแลอย่างใกล้ชิด